สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ เรามาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆเป็นกังวลใจกันมากที่สุดแล้ว เมื่อทีมของเรามีโปรแกรมจะต้องลงฟาดแข้งในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกตอนคืนวันพรุ่งนี้ ด้วยการบุกไปเยือนทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมที่สนามคาเวนคอตเทจและยังมีรายชื่อนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ยาวเป็นหางว่าวถึงแปดรายด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คืออิบราฮิม่า โคนาเต้ปากหลังเฟรนช์แมนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จนกลายมาเป็นอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจแฟนบอลอย่างรวดเร็ว ทว่าเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าระหว่างเกมอุ่นเครื่องกับทางสตราบูเมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา จนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงครึ่งหลังของเกมการแข่งขันนัดดังกล่าว หลังถูกเปลี่ยนตัวออกไป โคนาเต้ก็มุ่งเข้าสู่อุโมงค์กลับเข้าห้องแต่งตัวในทันที ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าอาการของเขานั้นน่าจะหนักหนาเอาการ ก่อนที่ล่าสุดมันจะมีการอัปเดตในเรื่องนี้ออกมาแล้ว เมื่อตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีเองได้ใช้อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาออกมายืนยันแล้วว่าเจ้าตัวจะพลาดการลงสนามในการเจอกับฟูแลมตอนค่ำคืนนี้ และเขาก็อาจจะต้องพักฟื้นอีกสักหน่อย ก่อนที่จะสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกครั้ง โชคร้ายอย่างยิ่งที่ผมจะต้องใช้เวลาอยู่นอกสนามอีกสักระยะนะ โคนาเต้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อคืนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามมันจะใช้เวลาอีกไม่นานจนเกินไปหรอก ในขณะเดียวกันผมก็จะพยายามทำทุกอย่างตามหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพื่อให้สามารถกลับมาได้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ผมแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะคืนสนามเพื่อช่วยเหลือทีม ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของอีกคนหนึ่งกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางเคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์เด็กปั้นของสโมสรของเรานั่นเองหลังจากแรกเริ่มเดิมทีเขาก็ได้รับการคาดหมายว่าจะได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับสตราบูร์กเมื่อต้นสัปดาห์นี้ ทว่าท้ายที่สุดเขากลับไม่มีชื่อทั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและแม้กระทั่งตัวสำรองก่อนจะมีการเปิดเผยภาพของเขาที่ใส่รองเท้าป้องกันพร้อมด้วยไม้เท้าช่วยพยุงตัวอยู่ที่ข้างสนามออกมา แน่นอนว่าภาพที่เห็นนั้นดูไม่ดีเอาเสียเลยและก็ทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลใจกันว่าเขาอาจจะต้องพลาดการลงสนามเป็นเวลานานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ให้กับทีมของเราหรือไม่อย่างไร ก่อนหน้านี้ทางเยอร์เก้นคล็อปเองก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวของโจนส์รู้สึกถึงอาการบาดเจ็บและทำให้ทีมแพทย์ของสโมสรแนะนำกับเขาว่าอย่าเสี่ยงลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเช่นนี้จะดีกว่า ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณน่องและจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวที่ราว สองถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกัน ทว่าในตอนนี้ตัวของโจนส์เองก็กำลังรอความคิดเห็นของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมอีกครั้งก่อนจะสามารถประเมินได้อย่างแม่นยำว่าเขาจะพลาดการลงสนามช่วยทีมยาวนานแค่ใดกัน แม้กระนั้นนั่นย่อมจะส่งผลกระทบถึงแผงกองกลางของทีมเราให้เหลือตัวเลือกอย่างจำกัดเพราะก่อนหน้านี้อเล็กซ์ อ็อกซ์เลด แชมเบอร์เลนก็ได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงต้องพักยาวหลายสัปดาห์ขณะที่ทางไทเลอร์มอร์ตันก็เพิ่งถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางแบล็กเบิร์นโรเวอร์ เมื่อพูดถึงกองกลางของทีมเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่มีความเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์ของทีมคู่แข่งแย่งแชมป์อย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง เมื่อทางเจเมนเจนัสอดีตห้องเครื่องของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ออกมาฟันธงลงมาเลยว่ามันมีหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาในการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ นั่นก็คือการย้ายทีมออกไปของทางเฟร์นันดินโญ่แข้งเก่ามากประสบการณ์ที่อำลาถิ่นเอติฮัดสเตเดียมกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดที่ประเทศบราซิลกับทางแอตเลติโกพาราเนนเซ อย่างไรก็ตามเจนัสก็เชื่อว่าการปล่อยตัวดาวเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีออกไปดังกล่าวไม่เพียงแต่จะทำให้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สูญเสียคุณภาพของเขาในสนามไปเท่านั้นแต่ยังส่งผลถึงการขาดความเป็นผู้นำของทีมที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้ ด้วยเหตุนี้ทำให้เขาฟันธงลงมาเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปถึงขั้นที่ทางเรือใบสีฟ้าจะเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับทางลิเวอร์พูลเลยทีเดียว จากการที่แฟร์นันดินโญ่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปแล้ว มันทำให้พวกเขาสูญเสียนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงยิ่งในห้องแต่งตัวของพวกเขาไป เจนาสกล่าว ในภาพรวมแล้วผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความไม่แน่นอนสูงกว่าทางลิเวอร์พูลนะ นั่นแหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น และเป็นเรื่องที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้าหลังการปล่อยนักเตะคนสำคัญในห้องแต่งตัวออกไป แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องหันไปพึ่งพิงกับนักเตะที่พวกเขาไม่เคยทำเช่นนั้นให้กับทีมมาก่อน หลายต่อหลายคน และประวัติศาสตร์ก็บอกกับเราว่า เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาให้พวกเขาเหล่านั้นได้ปรับตัวเข้ากับทีม สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปชมเกมถึงประเทศอังกฤษกับ ห้า แมตช์ใหญ่ พร้อมเซเลบและยูทูบเบอร์ชื่อดัง เริ่มแมตช์แรกปะทะแมนซิตี้ สิบสามถึงยี่สิบ ตุลาคม พร้อมน้องกิฟจังสุดสวย ส่วนใครอยากไปดูบอลกับ Sir-Oh แบบตัวเป็นๆ ก็ร่วมเดินทางไปพร้อมกันได้ ในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มกราคม ในเกมฟาดแข้งกับเชลซี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับสุดพิเศษหากบอกว่ามาจากช่อง Sir-Oh จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกคนละ ห้าพัน บาทด้วยครับ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ สี่ ของวันนี้ เมื่อมีการพูดพาดพิงมาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทีมของเราเกี่ยวกับโอกาสการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในการแข่งขันฤดูกาลใหม่กันไปแล้ว ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูทัศนะของทางแกรี่ เนวิล อดีตปากกาหลังกัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นเหมือนกับไม้เบื่อไม้เมากับทีมของเรานั่นเอง เมื่อเขาได้ไปออกรายการ Overlap และช่วงหนึ่งก็มีการวิเคราะห์ถึงการปรับทัพของทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ เราจะเห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของทั้งสองทีม โดยลิเวอร์พูลมีการซื้อดาร์วินนูนเยสเข้ามา และมีการปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกรวมถึงในรายของทาคุมิ มินามิโนะและดิวอโอลีกีที่ก็อำลาสโมสรไปด้วย ส่วนทางซิตี้เองก็ได้ยอดดาวยิงอย่างเออร์ลิง บราวฮารัน แต่ก็เสียแกนหลักสำคัญในแนวรุกทั้งราฮีมสเตอร์ลิงที่ย้ายไปอยู่กับเชลซี และกาเบรียลเชซุสที่ก็อำลาสโมสรไปอยู่กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอล แม้กระนั้นเนวิลก็เชื่อว่าถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทีมของเป๊ปกวาเดียโอล่าก็ยังคงมีความแข็งแกร่งเหมือนเดิม แถมอาจจะเหนือชั้นมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีกด้วยซ้ำหากคุณทำการคาดการณ์ในตอนนี้ ผมคงจะต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่าอีกนะ เนวิลกล่าว หากคุณพูดออกมาจากใจผมไม่คิดว่าคุณจะกล้าพูดนะว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งมากขึ้น นั่นเป็นเพราะซาดิโอมาเน่น่าเหลือเชื่อมากแต่ผมก็คิดว่าคุณคงไม่กล้าที่จะพูดเช่นนั้นว่าลิเวอร์พูลอ่อนแอลงเหมือนกันแต่สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือหากซิตี้ไม่ได้เก่งขึ้นอย่างน้อยพวกเขาก็จะเทียบเท่ากับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความสามารถของหนึ่งในนักเตะใหม่ของเราที่ได้กลายมาเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในเวลาอันรวดเร็วกันบ้าง เขาคนนั้นก็คือฟาบิโอ คาร์วัลโญ่มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลที่เราไปซื้อตัวมาจากทางเจ้าสัวน้อยฟูแลมได้สนนราคาในเบื้องต้น ห้า ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ในช่วงปรีซีซั่นเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดจนถูกแฟนบอลของทีมเรานำไปเปรียบเทียบว่าเป็น new ฟิลิเป้คูตินโญ่กันเลยทีเดียว ล่าสุดในการฝึกซ้อมร่วมกับทีมเมื่อวานนี้คาร์วัลโญ่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงเวทมนต์ของเขาอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวโชว์ลูกยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกโค้งๆเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม ประตูดังกล่าวของเขาก็ทำให้แฟนบอลในต่างประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่านี่มันคือลูกยิงสไตล์ของทางหลุยส์ซัวเรสแบบที่เราเคยเห็นกันมาแล้วตอนเกมเยือนนอริชซิตี้ที่ก็ทำประตูในลักษณะเดียวกัน ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวจากนักข่าวสายลิเวอร์พูลที่อังกฤษออกมาว่าคาร์วัลโญ่จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับโอกาสลงสนามมากกว่าที่แฟนบอลอย่างเราๆได้คาดการณ์กันเอาไว้ นอกจากนี้ไม่เพียงแต่บทบาทมิดฟิลด์ตัวรุกเท่านั้นเรายังอาจจะได้เห็นเขาขยับออกมายืนเป็นตัวริมเส้นหรือแม้กระทั่ง false nine ในบางเกมอีกด้วยซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเคยเล่นมาแล้วสมัยอยู่กับทางฟูแลม แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ